ก็คือนี่ฮะ อยู่บ้านเรามองอะไรก็เป็นเงินไปหมด แม่แม่ผมเนี่ยไม่ยอมตายอายุยืนเพราะอะไรอยากมีชีวิตอยู่ตื่นมาดูต้นไม้ที่ปลูกรอบบ้านเก็บใส่บาตรทุกเช้าประหยัดเอามะละกอใส่มะม่วงใส่รอบบ้าน ซื้อบ้านไว้สองหลัง ติดถนนใหญ่เนี่ย หลังนี้ชื่อว่าบ้านผลไม้ให้แม่อยู่ ก็แม่ก็จะเก็บผลไม้ ใส่บาตรทุกเช้าพระมาบิณฑบาตวัดธัญเลศเนี่ยแม่เก็บผลไม้ที่ปลูก จริงๆเขาห้ามปลูกมะละกอเขาบอกมะละกอมันย่อมาจากคำว่ามรณะแต่แม่ผมก็อายุยืนแสดงไม่จริง ไม่จริงอย่าไปเชื่อปลูกไปเลยมะละกอมันไม่เห็นผมก็ปลูก เออพูดถึงมะละกอพูดทั้งหน่อยนึงทำไมผมไม่ตายสักทีบ้านอีกหลังเนี่ยผมอยู่คนเดียวนะ ผมปลูกมะละกอจนมะละกอจะไม่รู้กี่ลูกผมก็ไม่ตายสักทีเพราะฉะนั้นคำพูดที่บอกว่าอย่าปลูกมะละกอในบ้านเพราะมันมะละกอมาจากมรณะไม่รู้ใครเป็นคนคิดคิดได้อย่างไรก็มันตำต้มตำกินจนรวยกัน เห็นบอกอย่างนี้ เศษอาหารที่ท่านใส่ลงใน ไม่ใช่หลุมแล้วมั้งใส่ลงในถัง เศษอาหารเนี่ยมันมีเม็ดมะเขือเทศไหม มันมีเม็ดมะละกอไหม มันมี เม็ดอะไรท่านรู้ไหมไอ้จุลินทรีย์ตัวเนี้ย มันไปทำให้เม็ดพวกนี้ไม่ตายเมื่อเวลาท่านเอาดินเนี้ยไปราดที่โคนต้นไม้ มันขึ้นมาเป็นอะไรเป็นมะละกอห้าต้นเป็นพริกเป็นมะเขือเทศที่บริเวณนั้นทั้งหมดปรากฏว่ามะละกอ ห้าต้นนั้นมันแชมป์ขึ้นไป แล้วมันเลยคุมให้มะเขือเทศกับพริกตายเพราะมันไม่มีแสงแดดเลยมะละกอคุมหมดมะละกอเกิดจากเศษอาหาร ที่มันไปขึ้นอยู่ใน YouTube ก็ได้ตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วมันทำไมรู้ไหมครับมันขึ้นมา ห้าต้นมะละกอไม่ออกลูกออกแต่ดอก มันเป็นอะไรกันนักหนาออกแต่ดอก ง่ายนิดเดียวคิดทำไงดีวะหักยอดมันออกให้หมดแกล้งมันหักยอดหักยอดพอมันหักยอดมะละกอปั๊บมันออกง่าม หรือง่ามเล็กง่ามใหญ่ก็แล้วแต่มันเอาลูกมาเต็มเลยกลายเป็นมะละกอเต็มทั้งนั้นและโคนมะละกอเจอไอ้นี่เข้าไปอีก กิ่งหักเลยแล้วไม่หักวันเพราะมันหักมันดกมาก ไอ้แขกยาวแล้วก็ไอ้ ฮอลแลนด์มีตั้งหลายพันเนี่ยในห้าต้นเนี่ยปรากฏว่าวันไหนไม่หักนะวันที่ผมไปเดินตรวจหน้าบ้านเดินเนี่ยโครมดี เขาไม่ได้คิดทำร้ายผมหรอกว่าระยะห่างแต่เขาโชว์ ความดกของมะละกอมันหักลงมาโอ้โหแล้วมันลูกกี่เราเป็นเต็มเลย แล้วช่วงมะละกอกำลังแพงด้วย ส่วนไอ้ต้นที่ใกล้กำแพงไม่เหลือ คน <laughs> ไอ้ต้นนี้รอดเลยมันหักลงมาปรากฏว่ามะละกอหักลงไปแล้วเนี่ย มันยังมีอีกง่ามหนึ่งที่บอกแม่วันนี้ยังเหลืออีกง่ามหนึ่งยังอยู่ทุกวันนี้หน้าบ้านไปชมได้ง่ามนี่ก็ออกลูกเต็มเลย เพราะนั้น ตำรานี้ง่ายดีเพิ่งค้นพบเอาไปใช้ได้มะละกอออกมามันไม่ยอมออกลูกออกแต่ดอกสะกิดไม่ต้องไปตัดเยอะฝ่ามันจะเป็นต้นลำบากสงสารมันหักเลยหักยอดอ่อนนะเพราะ แตกง่ามแล้วก็ออกเลย ที่สำคัญปุ๋ยนี่สำคัญเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านนายกเขารณรงค์เนี่ยนะฮะ ต่อไปนี้ถ้าท่านยกมือปฏิญาณตนแล้วนะครับว่าจะไม่ทิ้งขยะเปียกแล้วเพราะขยะเปียกมันกลับมาเป็นปุ๋ยอย่างดีของท่านเลยเพราะฉะนั้นก็เอาไปใช้ได้อ่ะ ถาม ไม่ถามเดี๋ยวผมจะถามท่านนะเพราะเดี๋ยวเวลาใกล้หมดเลยใช่ไหม เอออ้าว ใครมีอะไรถามไม่ถามเดี๋ยวผมจะถามท่านนะ
ไม่เป็นไรละค่ะถามเสียงดังๆก็ได้ค่ะ
โอ้โห ตบมือเลยครับเสียงแบบนี้ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านธรรมดาค่ะ
ต่อไปต้องเป็นกำนัน <laughs> เชิญครับ
เออเมื่อกี้ฟังไม่ทันค่ะพอดีที่บ้านมี
ฮะ
มีมะนาวไร้เม็ดอยู่ปลูกปลูกในรองนะคะ
อ่า
ทีนี้อยากจะขยายกิ่งเมื่อกี้ฟังไม่ทันว่าวิธีขยายยังไงคะเพื่อจะได้ขยายเอาไปขายบ้าง
อ๋อ อ่านั่นแหละฮะเป็นคำถามที่สำหรับคนที่เหงาเหงาแล้วคนปลดเกษียณคนสูงอายุแล้วคนอยู่บ้าน
ค่ะเมื่อกี้เมื่อสักครู่ฟังไม่ทัน
มองเนี่ย เออสำหรับตัวนี้ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านรณรงค์สวนครัวรั้วกินได้อยู่รอบบ้านเราสามารถที่เนรมิตรายได้เอาสมมติสมมติว่าถ้ามีมะนาวต้นเดียวจะทำให้มะนาวนั้นน่ะขยายออกเป็นทักร้อยต้นพันต้น อ่าเอาง่ายๆหาแก้วมาใบหนึ่งนี่โครงการจังหวัดสะอาดแล้วเอาแก้วมาเนี่ยนะฮะ เอาดินใส่ แล้วก็ตัดมะนาวสักคืบหนึ่งจุ่มกะปิ หรือเขามีน้ำยาเร่งรากขายทั่วไปขวดละสามสิบกว่าบาทจุ่มน้ำยาเร่งรากปักอะไรมันก็ออกราก ปักลงไปในแก้วแล้วกดดินให้แน่นๆนะ นึกภาพออกแล้วเอาถุงพลาสติกคลุมเฉพาะ มะกรูดมะนาวนะแต่ถ้าเป็นกุหลาบไม่ต้องกุหลาบปักวันวาเลนไทน์ได้มาปักปักกุหลาบเจ็ดสีในในแก้ว <laughs> เพราะฉะนั้นต่อไปวันวาเลนไทน์นะอย่าไปทิ้งกุหลาบ ให้เป็นปัญหาขยะเปียกเปลี่ยนกุหลาบให้มีชีวิตแค่ตัดดอกออกเท่านั้นเนี่ยตัดโคนหน่อยนึง แช่น้ำก็ออกรากแล้วไม่แช่น้ำก็ปักลงในแก้วเนี่ยกุหลาบก็ออกรากง่ายมากถ้าใส่ตัวน้ำยาเร่งรากที่ขายตัวไปยิ่งเร็วใหญ่เลยเพราะนั้นสำหรับท่านที่ถามเนี่ยตัดกิ่งมะกรูดมะนาวข้างบ้านที่มันล้ำเข้ามาในรั้วเรา <laughs> หรือไปขอเขาหรือในรั้วเราเองขยายให้เป็นหลายๆกิ่งง่ายๆโดยปักในแก้วนี่แหละฮะง่ายดีหรือไม่รู้จะทำอะไรตัดกิ่งมะกรูดมะนาวแช่น้ำก็ได้ แช่น้ำในแก้วแบบนี้หรือในขวดพลาสติกก็ได้ แต่เคล็ดลับตัวนี้สำคัญอย่าให้น้ำเน่า เพราะนั้นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆเชื่อไหมฮะผมเอากิ่งมะกรูดวางในแก้ว แล้วเปลี่ยนน้ำบ่อยๆพอมันออกรากผมไม่เปลี่ยนน้ำอีกเลยมันก็เกิดตะไคร่นะครับ สองเดือนแล้ว มันไม่มีดินแล้วมันอยู่ได้ยังไงรากเต็มเลย เอ่อเดี๋ยวท่านเข้ามาในกลุ่มโครงการจังหวัดสะอาดเดี๋ยวผมจะส่งภาพนี้ให้ดู ผมไปแต่งตัดกิ่งมะกรูดเนี่ยมาแช่ในแก้วผลการทดลองสำเร็จหมดแล้วก็คือไอ้เนี่ยเนี่ย รอบบ้านสำเร็จมีอยู่กิ่งมะกรูดมันไม่ว่าง มันเยอะแล้วก็เลยใช้ทิ้งไว้ในแก้วแล้วก็ไม่เปลี่ยนน้ำด้วยตะไคร่ขึ้นเขียวใบไม้หล่นลงไปกลายเป็นดินเป็นฟอสซิลอยู่โคนแก้วคุณๆปรากฏว่ารากมันอยู่ได้ รากจะกิ่งเปล่าๆเนี่ย เดี๋ยวจะส่งภาพให้ดูชูขึ้นมาจากแก้ว เท่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะแค่ตัดกิ่งมาแช่น้ำ